เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของวงแหวนพิเศษนะครับที่เหล่า top เซิร์ฟใช้นะครับวงแหวนไหนเนี่ยที่มันติด meta กันบ้าง รวมถึงมาพูดถึงวิธีการทำแหวนแสนปี ที่ทำให้ถึงแหวนล้านปีนะครับสำหรับแหวนพญามดวงนี้นะ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจานแจก WineNight Gamer ด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ กับทางด้านของวงแหวนพิเศษต่างๆนะครับหลายๆคนเนี่ยน่าจะเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ย ตัวเกมเนี่ยมีแหวนพิเศษต่างๆ มาเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหวนพญาราชสีห์แหวนต้นไม้ปักษานะครับเดี๋ยวจะเป็นแหวนสองสายหรืออะไรต่างๆ ที่ตอนนี้บอกได้เลยว่ามันเยอะมากๆครับแล้ววงแหวนไหนเนี่ยที่มันติด meta กันบ้างเนี่ยวันนี้จารย์แจ็คจะมาแนะนำกัน รวมถึงตู้ที่เราจะใช้ในการหาด้วยนะครับ ย้ำก่อนว่าบางวงนะครับที่จารย์จำได้นะ เพราะว่าตอนนี้แหวนพิเศษที่มีอยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนน่ะมันเยอะมากๆครับโอ้โหและช่องใส่มันมีแค่2ช่อง และจารย์คิดว่านะครับนี่จารย์คิดไว้นะว่าวงแหวนวิญญาณที่9เนี่ยอาจจะเอาแหวนแบบนี้ไปใส่ด้วยนะครับแหวนพิเศษอ่ะเพราะว่าตอนนี้แหวนพิเศษมันมีเยอะนะครับแต่ช่องใส่มันมีแค่2ช่องเท่านั้นเองนะครับเนี่ยพวกแหวนน้ำแข็งใหญ่นะครับน้ำแข็งเล็กโอ้โหเยอะมากครับตอนนี้เซิร์ฟเวอร์นอกเนี่ยแหวนแบบมหาศาลมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวในทางด้านของการตีกระดูกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปส่องกันดูว่าแหวนวงไหนเนี่ยที่เขาเนี่ยเลือกใช้การและมีความสามารถอะไรแบบไหนกันบ้างนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยแหวนที่เขาเล่นกันเนี่ยก็จะเป็นแหวนที่ loop เดิมครับเขาเรียกว่าเป็นแหวนแบบ เดิมๆที่จะใช้ แบบเขาเรียกว่าใช้ตลอดตลอดนะครับ เพราะว่า ด้วยความสามารถของมันเนี่ยมันเป็นความสามารถที่ เขาเรียกว่าเสริมการเล่นได้อย่างสุดๆนะครับอ่ะใน meta เซิร์ฟนอกนะครับนี่ทีม 6 ปีกทีมแรกนะครับตีไป613 หน่วยใหม่นะครับ อ่ะแต่เรามาดูกันนะครับ เพราะว่าบางวงจานเองก็ไม่มีนะครับทางด้านของ support ก็ยังเป็นแหวนเดิมๆครับอันนี้ นะครับ แต่ว่ามีความพิเศษอยู่นะครับตอนนี้แหวนอันเนี้ย200,000 ปีนะครับแต่ว่ามีความพิเศษที่แฝงเอาไว้นะครับ นั่นคือเขานำแหวนนี้เนี่ยมาฟิวชั่นครับ เห็นไหม เนี่ยเขานำแหวนนี้มาฟิวชั่นครับแหวนห้านะครับถ้าขึ้นทางด้านขวามือแปลว่าเขาฟิวชั่นไปนะครับ อันนี้แหวนม้าครับก็เป็นแหวนใน meta เหมือนกันแหวนห่านนะครับหลายๆคนน่าจะมีเยอะแล้วเซิร์ฟไทยจะมีแค่แสนปีเองมั้งซึ่งอยากทำ200,000 ปีเหมือนกันนะครับต้องรอกิจกรรมบางกิจกรรมที่มันเอามาให้แลก นะเพราะว่ามันจะเป็น stack ในการทำ damage นะครับแล้วก็แหวนวงนี้ครับแหวนทางด้านของม้าตัวเนี้ย นะครับก็เวลาฟิวชั่นไปแล้วเนี่ยเราจะได้ความสามารถของเขาเนี่ยติดตัวมาด้วยนะครับ นั่นคือ แหวนวงนี้เนี่ยระดับ 400,000 ปีนะครับทุก 1%ของพลังจิตที่เราเป็นผู้ถืออยู่นะครับที่สูงกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับ จะทำให้เราเนี่ย สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 20% นะครับโอกาสโดดหลีกเพิ่มขึ้น 0.5% นะครับก็ถือว่า PVP ก็ได้ตีกระดูกก็ดีนะแหวนวงนี้เนี่ยแหวนม้าเนี่ยถ้าอาจารย์จำไม่ผิดเนี่ย มาใน <coughs> กิจกรรมพร้อมกับนกกระเรียนนะครับ ตัวที่2ครับ อันนี้คือไฮไลท์ที่สุดที่อาจารย์อยากให้ทุกคนหานะครับซึ่งมันจะมาในกิจกรรมถ้าจำไม่ผิดจะเป็นหมุนวงล้อเหมือนแหวน จิ้งจอก3หัว นะครับเหมือนแหวนจิ้งจอก3หัวเลยวงนี้สำคัญมากครับโน้ตเอาไว้เลยว่าวงนี้สำคัญสำหรับสายควบคุมมากมันทำให้สายควบคุมเนี่ย สร้างความเสียหายหรือว่าสร้าง damage ได้สูงนะครับเห็นไหม ดูนารีสมุทรดินารีสมุทรสร้างความเสียหายไปได้ 443 จุดขั้น2เห็นไหม คือแรงมากๆครับถามว่า damage มันมาจากไหนครับมันมาจากแหวนต้นไม้ครับ แหวนต้นไม้วงนี้นะครับบอกเลยว่าสำคัญแบบสำคัญมากๆอยากให้ทำแบบ 400,000 ปีเอาไว้ยิ่งดีครับหรืออย่างต่ำเนี่ยสัก 200,000 ปีนะครับหลังจากเราเนี่ยปล่อยทักษะวิญญาณแรกในการโจมตีศัตรูนะครับจะบันทึกความเสียหายไว้นะครับและคงไว้1รอบนะครับ cooldown ทักษะของ แหวนวงนี้เนี่ยจะเป็น6 turn เมื่อบันทึกความเสียหายนะครับจะสร้างความเสียหายเท่ากับ 80% ของค่าที่บันทึกเอาไว้นะครับ มันยิ่งแรงยิ่งสะสม damage เรื่อยๆนะครับใครบอกว่าสายควบคุมเนี่ยไม่สามารถ สร้าง damage ได้โอ้ดูดิ นี่มันตีแรงกว่าทีมจานทั้งทีมอีกนะนารีตัวเนี้ยนะครับเห็นไหม แหวนวงนี้เลยครับแหวนวงนี้เลยสำคัญนะครับ แล้วคนนี้เอาแหวนต้นไม้มาประสานได้นะครับฟิวชั่นได้แต่ว่าคนนี้เหมือนเขายังจะไม่ได้ฟิวชั่นไปนะครับแต่ว่าเขาบอกไว้อยู่ว่ามันสามารถนำมันมาฟิวชั่นเป็น 400,000 ได้นะครับก็คือ เวลาที่เราทำมันไปแล้วเนี่ยบันทึกความเสียหายจะถูกใช้เป็นครั้งที่2เนี่ยมูลค่าจะเพิ่มขึ้น5เท่าของ ดั้งเดิมนะครับโอ้โห 400,000 ปีวงนี้นี่ถ้าฟิวชั่นไปโอ้โห damage โดดๆเลยครับส่วนปีปีตรงก็เป็นแหวนพลังจิตอยู่แล้วเนาะคงไม่ต้องบอกคนนี้เขาไม่ได้ฟิวชั่นอะไรนะครับเขาก็ใช้แหวนแบบดั้งเดิมนะ มาน้ำนะครับ นี่ครับแหวนที่อาจารย์บอกถึงนะครับนี่แหวนวงนี้ครับคนนี้เขาใช้แค่ 50,000 ปีก็สามารถลงได้แล้วนะแหวนวงนี้เนี่ยมาในตู้หมุนวงล้ออารมณ์คล้ายๆจิ้งจอกนะครับ โดยหลังจากที่เราเนี่ยสะสมพลังวิญญาณครบ10แต้มนะครับสำหรับเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับสุ่มนะครับสุ่มมอบ buff ทางด้านของ แสงนะครับให้กับเพื่อนเนี่ย โดยเมื่อโจมตีนะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมที่เป็นปีกหรือค้อนเนี่ย2รอบนะเพิ่มความเสียหายสุดท้ายของทักษะวิญญาณดั้งเดิมเนี่ย 20% หากทักษะวิญญาณที่ปล่อยออกมาเป็นครั้งแรกเนี่ยซึ่งไม่ใช่ความเสียหายที่เกิดจากการโจมตีแบบครั้งก่อนน่ะความเสียหายจะเพิ่มขึ้นอีก 60% นะครับโอ้โห บอกได้เลยว่าดีมากๆครับแหวนวงนี้นะแหวนวงนี้ดีถ้าจะไม่ผิดเหมือนจะมีสักวงหนึ่งมั้งจานเน้นสะสมอ่ะมันไม่ค่อยจานหายากมากครับบางวงแหวนมันหายากครับ หลงครับนี่ครับหลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหวนไอ้นี่พวกนี้เขาเอาไฟฟิวชั่นกับไอ้ตัวม้าหมดนะครับคนดิเขามีแค่ 7,000 ปีเองแหวนอันเนี้ยทุกคนรู้อยู่แล้ววิธีการหานะครับ แต่ในอนาคตมันต้องรอพวกกล่องใหม่ๆหรือว่า กิจกรรมหมุนวงล้อให้แลกใหม่ๆตอนนี้จันได้แค่แสนปีเองนะครับแล้วก็แหวนวงนี้จะมาพร้อมกับม้ามั้งนะครับจะจำไม่ผิดนะจะมาเป็นวงล้อแน่นอน 100% จะจำได้นะครับเป็นหมุนวงล้อครับหมุนวงล้อเหมือนจิ้งจอกนะครับโดยแหวนวงนี้กับแหวนวงนี้คล้ายๆกันครับคล้ายๆกันเลยเห็นปะเห็นอ่านไหมลองสังเกตดูดิ เหมือนกันเลยครับเหมือนกันเดะ เปลี่ยนแค่ตัวเลข ที่อันเนี้ย 3% และอันเนี้ย 5% 6 stack เหมือนกันแต่ว่าเขาสามารถทับช้อนกันได้ทับซ้อนนั่นแหละนะครับก็คืออันเนี้ยจะเหมาะกับตัวที่ boost ให้เพื่อนเร่งเร็วให้เพื่อนนะครับ boost ความเร็วหรือจะเป็นเร่ง stack ต่างๆเนี่ย เขาจะใช้คู่กันนะครับซึ่งมันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถสะสม stack damage ได้ดีขึ้น6ชั้นนะครับชั้นละ 3% อันนี้ไม่รวมกับ ที่ถ้าเป็นแสนปีเนี่ยจะเป็น6ชั้นชั้นละ 17% ส่วนนี้ก็ 15% ครับอันนี้ดีกว่านะครับเหมือนทางด้านของตัวเนี้ยดีกว่านกกระเรียนมันเป็นนกกระเรียนนะนกกระห่านไปก็ได้นะครับอันนี้ก็จะหมดไปสำหรับสายควบคุมแล้วก็สาย support ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยทุกคนน่าจะเคยชินกับแหวนดั้งเดิมที่เขาใช้กันอยู่แล้วบางแหวนเนี่ยถ้าอยากมีอาจจะต้องลงทุนหน่อยนะครับโดยเฉพาะแหวนที่หมุนวงล้อ อ่ะเรามาดูที่สายปีกกันครับ อันนี้เนี่ยเราไว้หลังสุดนะครับขออนุญาตเอาไว้หลังสุดเลย แหวนพญาราชสีห์นะครับแหวนวงนี้เนี่ยเขาแจกฟรีของจานได้แจกฟรีมาประมาณ5วง4 5 วงแต่ว่าวิธีการหาเนี่ยเหมือนจะเป็นวงล้ออีกแล้วนะครับเหมือนเขาจะเอาแหวนพิเศษมาในวงล้อแทบทั้งสิ้นเลยนะครับ ด้วยแหวนพญาราชสีห์นี้นะครับความเสียหายสุดท้ายที่เกิดจากการใช้ทักษะวิญญาณหรืออาวุธลับเนี่ย ที่ใช้ในรอบเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 25% นะครับ หลังจากใช้ทักษะวิญญาณหรืออาวุธลับไปแล้วในนอกรอบเนี่ยความเสียหายสุดท้ายที่เกิดจากการใช้ทักษะวิญญาณเนี่ยในรอบถัดไปจะเพิ่มขึ้น 75% ซึ่ง ถ้าหากว่าแสนปีเนี่ยมันก็จะเป็น 50 100 75 125 ครับและสูงสุดที่ 25% 150% ซึ่งมันเยอะมากๆครับการตีแหวนขึ้น 200,000 400,000 ปีทุกคนจะเคยชินอยู่แล้วเหมือนตีป่องเขียวครับแต่ถ้าหากว่าทุกคนเนี่ยไม่อยากฟิวชั่นก็ต้องใช้แหวนดั้งเดิมมันตีเยอะๆหน่อย ซึ่งตีกลมๆคงประมาณสัก36วง หรือ40วงนี่แหละมั้งที่ตีขึ้น 400,000 โดยไม่ฟิวชั่น นะครับอันนี้ก็จะเป็นแหวนคร่าวๆนะครับแต่มันยังมีอีกนะที่เป็นแหวนที่ใช้ได้อย่างหลากหลายนะครับเดี๋ยวจันขออนุญาตแวะดูของตัวเองแป๊บหนึ่งนะครับ จันไม่ค่อยได้ฟิวชั่นกับใครเขา อ๋ออันนี้เนี่ยสามารถเอาไป มันเป็นการบอกครับว่าเราเนี่ย ด้านขวามือมันเป็นการบอกว่าเราสามารถเอาไฟฟิวชั่นกับแหวนมดได้นะครับแหวนพวกเนี้ยเห็นไหม มันสามารถนำมาฟิวชั่นได้ถ้าเงื่อนไขปีมันครบ 200,000 ปีนะครับอ่ะไปสู่ top เซิร์ฟกัน เดี๋ยวล้านปีเนี่ยเราไปดูของคุณเป็ดละกัน คุณเป็ดให้ข้อมูลการทำแหวนแสนปีที่ไปถึงล้านปีมาด้วยนะครับ ซึ่งมันมีหลากหลายวิธี แล้วก็มันจะมีวิธีที่การทำ bug ซึ่งจารย์จะไม่พูดถึงในคลิปนี้นะครับบอกไว้ก่อน นะครับ มันจะเป็นวิธีการทำมันมีหลากหลายการตีแหวนขั้นรวมถึงการแบบ พาขึ้นขั้นสูงนะครับ อาจารย์ขอยัดส่องเขาก่อนนะครับ แล้วก็แหวนตรงนี้ทุกคนก็น่าจะเคยชินในการใช้อยู่แล้วนะครับ แหวนปองเขียวนะครับ แหวนปองเขียวเนี่ยก็ยังใช้กันอยู่นะ การโจมตี 2 ครั้งนะครับ ครั้งต่อไปเนี่ยแรงเพิ่มขึ้นนะครับ ทำเป็น stack ยิ่งระดับปี 400,000 ปีเนี่ยแรงมากๆ วิธีการหาก็ตู้กายแท้วิญญาณยุทธ แนะนำนะครับ อันนี้แนะนำทุกคนต้องฟังเน้นๆเลย ใครยังไม่ถึง 400,000 รีบแลกไว้ก่อน ทำ 200,000 แล้วก็ไปฟิวชั่นกับแหวนป่องนะครับ ทำให้ถึง 200,000 นะครับ ก็ใช้ 11 วง ปะประมาณนั้นปะ ประมาณไม่ใช่ 11 วงนี่กี่วงจะจำไม่ได้นะครับ ประมาณ 15-17 วงหรือไงเนี่ย ไปทำไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนหลังเนี่ยมันจะไม่มีให้แลกนะครับ มันจะไม่มีแหวนป่องเขียวเนี่ย ให้แลกแล้ว แนะนำว่าถ้ามีโอกาสรีบไปทำมันไว้ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวอาจารย์อยากดูแหวน แล้วก็แหวนนี้ครับ แหวนวงนี้นะครับจะเป็นแหวนสำหรับการใช้กับกายแท้วิญญาณยุทธครับ แหวนวงนี้นะครับก็คือความเสียหายที่เกิดจากกายแท้จะเพิ่มขึ้นนะครับ สูงสุดที่ 108% นะครับ แล้วก็จะเพิ่มขึ้นอีก 54% ที่สูงสุด 108% อ๋อ ดั้งเดิมนะครับก็คือ 18% และสูงสุดที่ 200,000 เนี่ยมันจะได้ที่ 108% นะครับ อันนี้สูงสุดก็คือ 108% นั่นเอง โดยแบบนี้เนี่ยถ้าหากเวลาเราใช้กายแท้เนี่ยกายแท้จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเนี่ยแทบจะเป็นเท่าตัวเลยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนจะใช้แหวนนี้เยอะมากๆสำหรับ คนเรียกกายแท้ แต่ว่าแหวนวงนี้ถ้านับ damage จริงๆเนี่ยมันสู้แหวนป่องเขียว มันสู้แหวนราชสีห์ไม่ได้ ถ้าเรานับ stack กันดูนะ ถ้าพูดถึงการใช้กายแท้นะครับเว้นแต่ว่ากายแท้นั้นอยู่ถาวรนั่นคือถังเฉินครับถังเฉินกายแท้อยู่ถาวรหรือจะเป็น6ปีก ซึ่งการใช้ก็แล้วแต่เราในการเล่นนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยมีแหวนพวกแหวนสาย2อยู่แล้วมันก็เลยเล่นกับแหวนกายแท้ได้เหมาะนะครับ นี่แหวนพวกนี้ โดยวิธีการหานะครับก็คือด่านเจียหลิงครับ ซึ่งเซิร์ฟไทยเหมือนจะยังไม่เปิดนะครับ มันจะมาในกล่องอ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ดูก่อนอาจารย์ยังมีอยู่หรือเปล่านะครับ มันจะมาในกล่องนะครับ น่าจะแลกไปหมดแล้วครับ มันจะมาในกล่อง นี่ครับนี่มาในกล่องนี้ นี่ กล่องจากด่านเจียหลิงนะครับ ด่านเจียหลิงก็คือการสู้คนกับคนอ่ะ กิลปะทะกิลครับ อันนี้สามารถเลือกได้ มันจะมีกล่องที่กล่องสุ่มกับกล่องเลือกครับ ถ้าคุณอันนี้เป็นกล่องเลือกคุณสามารถเลือกได้เลย แหวนวงอื่นเนี่ย ถ้าเป็นไม่แหวนติด meta จารย์จะไม่พูดถึงนะครับ แหวนมันเยอะมากจารย์เคยพูดถึงในหลายคลิปไปแล้วนะครับ อันนี้เราจะมาพูดถึงแค่แหวนที่มันติด meta เท่านั้นนะ เห็นปะเขาจะเลือกใช้กันเอาแหวนต้นไม้นะครับ นี่แหวนเนตรมายานะครับ ก็แลกจากตู้กายแท้ได้นะครับ รีบแลกกันเอาไว้ก่อนที่โอกาสแลกจะหายไปเวลาศัตรูติดทางด้านของ CC เนี่ยจะโดนความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ 25% 2 turn แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับมันจะมีโอกาสที่เราเนี่ยจะเอาแหวนพวกนี้ไปฟิวชั่น ซึ่งต้องระวังในความสามารถดั้งเดิมที่หายไปด้วย อันนี้ต้องแนะนำกันเอาไว้นะครับ แล้วก็แหวนจิ้งจอกเนี่ยก็ยังใช้กันอยู่นะแต่ว่าเหมือนเขาจะไม่ได้ใส่ในตัวนะครับแหวนจิ้งจอกที่เราเล่นกันอยู่อะ แหวนจิ้งจอกก็ยังถูกใช้อยู่นะหลายคนบอกเฮ้ยจารย์ครับไม่เห็นมีคนใช้แหวนจิ้งจอกเลยอะแหวนจิ้งจอกยังมีคนใช้อยู่นะครับมันจะเป็นคนที่ใช้กับเสือหรืออะไรพวกนี้จะเหมาะกว่า นี่ครับเห็นปะแหวนจิ้งจอกจะใช้กับเสือครับซึ่งมาในรูปแบบของตู้หมุนวงล้อนะครับซึ่งใน อนาคตเนี่ยวิธีการแลกก็ค่อนข้างยากครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างยากมากๆเลยนะครับตอนนี้เนี่ยยังหาวิธีแลกไม่ได้ครับ นะยังหาวิธีแลกไม่ได้ ซึ่งจันมีแค่ไม่กี่วงเองอะใจจริงก็อยากทำให้ถึงแสนปีแล้วไปฟิวชั่นไว้เอาไว้ใช้ในสถานการณ์นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแหวนมันก็จะเป็นแหวนดั้งเดิมอย่างที่จันบอกครับนี่เห็นปะจะเป็นแหวนที่จันบอกแหละที่ส่วนใหญ่เรา top เซิร์ฟใช้กันนะครับอันนี้เขาไว้มาเคลียร์ด่าน แหวนน้ำแข็งไม่นับเป็น meta เท่าไหร่ครับมัน แหวนดั้งเดิมเฉยๆครับ นี่เห็นปะแหวนพระดาราชสีห์นะครับ อ่ะสุดท้ายท้ายสุดแล้วเราจะมาพูดถึง สุดยอดแหวนที่เรียกได้ว่าไม่รู้ว่าอนาคตจะมาอีกไหมซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นวิธีการมาของเขาเนี่ยเพียงแค่หนึ่งวิธีเท่านั้นนั่นคือ ทางด้านของ ฉลองครบรอบ2ปี อันนี้เอ้ยขอบคุณมากเลยนะครับคนนี้เขารับเพื่อนจาแล้วนะครับ พลัง 5,500 ล้านนะครับคนนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นคุณเป็ดครับนี่อันนี้คุณเป็ดพลังเอ้ยเกือบ 4,000 ล้านแล้วครับแต่คนนี้เนี่ยจะแอบไปแอดมานะน่าจะพลังเยอะอันดับต้นๆของเกมนี้นะครับดูดิ เขาใช้จิต10ทุกตัวเลยครับ จิต10ทุกตัวเลยนะครับเดี๋ยวเรามาส่องกันสักเล็กน้อยแล้วกันก็น่าจะเป็นแหวนเหมือนกันครับเห็นไหมบางคนเขาเลือกใช้จิ้งจอกคู่กับแหวนล้านปี นะครับอ่ะ ประมาณนี้นี่แหวนต้นไม้นะครับ แหวนราชสีห์เห็นปะ โอ้ ต้นไม้มีเยอะมากครับ นี่เห็นไหมแหวนม้าครับแหวนนกกระเรียนนะครับที่ติดเมตาแหวนเขาเหลือๆจัดเลยอะ แหวนเขาเหลือๆใส่ได้ทุกตัวเลย เหลือเกินนะครับอ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตดูจากคุณเป็ดเอาแล้วกันนะครับอ่ะแหวน1ล้านปีนะครับ คุณเป็ดใส่ตัวไหนไว้เนี่ยใส่เสือปะเนี่ยอุ้ยเสือคุณเป็ดแบบตันจัดอ่ะแหวน1ล้านปีนะครับโดยถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่มีด้านขวาขึ้นนะครับหรือว่า เอาความเข้าใจจารย์นะครับอาจารย์อันนี้คือความเข้าใจของจารย์นะครับเวลาที่เราคลิกไปแล้วไม่มีด้านขวาขึ้นเลยอ่ะ เนี่ยไม่มีด้านขวาขึ้นนะครับนั่นคือแหวนวงนั้นเนี่ย ไม่ได้ถูกการฟิวชั่นมานะครับนั่นคือเวลาทำแหวนไม่ฟิวชั่นเลยเนี่ยแหวนของพญามดที่จะทำแหวนขึ้น1ล้านปีนะครับจะใช้ประมาณ120วงครับ ซึ่งถือว่า สุลต่านเท่านั้นที่คว้าถึงเลยนะ มันต้องเปิดพุเอาครับ เปิดพุเพื่อลุ้นในการได้ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะการันตีทุกๆ30พุทองนะครับ หรือว่า40นี่แหละ นะครับ มันจะการันตี มันมีการันตีอยู่นะว่าเราจะได้กี่วงนะครับ ส่วนถ้าใครดวงดีก็อาจจะกดจุดแล้วจุดแล้วได้จุดแล้วได้นะครับ ในฉลองครบรอบ2ปีเนี่ย โดยถ้าหากว่าใครดวงดีเนี่ยคุณเป็ดเคยบอกไว้ว่าจะคงประมาณสัก 200,000 กว่าเพชร ถ้าที่คุณเป็ดบอกจานมานะ แล้วก็ถ้าหากว่าดวง bad bad หน่อยก็คงเหยียบ 300,000 เพชรนะครับ 300,000 กว่านะครับ โดยที่การที่แบบไม่ฟิวชั่นเลยนะ ตีขึ้นตั้งแต่ 100,000 จนเตลิดถึง 1 ล้านปี นะครับ ก็ถือว่าเป็นงบประมาณที่สูงมากๆสำหรับหลายๆคนที่จะทำนะครับ ส่วนมันเนี่ยมันสามารถฟิวชั่นได้นะครับ โดยวิธีการตีเนี่ย โดยคุณเป็ดบอกไว้ว่าเวลาทำจาก เราทำขั้นแรกเนี่ยเราทำมด 200,000 ปีก่อนใช่ไหมเราก็จะใช้ป่องเนี่ยป่องเขียวครับหรือว่าป่องปกติเนี่ยอีก 200,000 ปีเนี่ยเราจะได้มดมา 400,000 นะครับ แล้วเราเนี่ยก็นำมด 100,000 ปีนะครับบวกกับ ที่มันเป็นแหวนน้ำแข็งอ่ะหรือว่าแหวนแมงป่องนะครับอีก 400,000 ปี เท่ากับจะได้ 500,000 ปี นะครับก็แล้วก็นำวง2วงอ่ะมาฟิวชั่นกัน อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันมีหลากหลายวิธีครับ แล้วก็ 500,000 ปีนะครับมดไป 600,000 ปีเนี่ยเราต้องการ 50,000 ปีเนี่ยมดเนี่ยทั้งหมด 10 วง นะครับในการตีนะครับงบประมาณเป็นเงินเนี่ยก็ถือว่าสูงอยู่นะ แล้วก็ 600,000 ปีเนี่ยไปทางด้านของ 800,000 ปีนะครับ ก็จะใช้ มันมีวิธีลัดคือใช้ป่อง 200,000 ปีเนี่ยในการยัดไปนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ยต้องยัดมดอย่างต่ำเนี่ยคือ 60 วงนะครับ คือ แหวนแมงป่องที่เขาใช้ยัดกันน่ะมันจะมีตั้งแต่ป่องแบบป่องปกติอะครับ แล้วก็ป่องเขียว นะครับจะมีป่องเขียวด้วย คนไหนซื้ออยู่เนี่ย ใครถืออยู่เป็นรูปป่องเขียวนะครับ ก็คือเอาง่ายๆพูดถึงการป่องเขียวแล้วกัน มันจะมีวิธีการฟิวชั่นที่ลดระยะเวลาของการทำลงไปนะครับ 800,000 ไปถึง 890,000 ต้องยัดแหวนน้ำแข็ง 50,000 ปีเนี่ย10 วงนะครับ มด 50,000 ปี 8 วงนะครับ แล้วก็ 890,000 ปีนะครับ ไป 900,000 ปีเนี่ยเราใช้แหวนแมงป่อง 200,000 ปี 1 วงนะครับ แล้วก็ทางด้านของ 900,000 เนี่ยไปถึง 990,000 เนี่ยเราต้องใช้แหวนน้ำแข็งเนี่ย8 วงนะครับ 50,000 ปีอ่ะแล้วก็แหวนมด 50,000 ปีอีก 10 วงครับ โอ้โห หลายๆคนฟังแล้วก็แบบโอจานครับงงเลยนะครับ หลักๆเนี่ย ง่ายๆว่า พูดว่าไงเดีย มันจะใช้เพชรประมาณ 270,000 นะครับ แล้วก็ เวลาตีไปถึง 990,000 แล้วเนี่ยเราต้องใช้แหวน5น้ำแข็งเนี่ย 50,000 ปีเนี่ย8 วง แล้วก็แหวนมดเนี่ยอายุ 50,000 ปีอีก 10 วงนะครับ ที่จะตีขึ้นไป ซึ่งตีวงกลมๆแล้วเนี่ยมันก็ใช้แหวนประมาณที่จารย์บอก แต่ว่าจารย์เห็นวิธีการบางคนตีเนี่ยคือทุกคนเอาไปฟิวชั่นกันเพื่อลดระยะของการตีครับ อันนี้อาจารย์ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น bug เป็นอะไรมากน้อยแค่ไหนนะ โดยเขาเนี่ยยอมเสียสละแหวนบางวง นะครับ เสียสละแหวนบางวง เช่นอะไรบ้างครับ ที่อาจารย์เห็นมานะครับ อันนี้อาจารย์ เป็นตัวอย่างนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่จารย์เห็นเนี่ยเขาสุลต่านเขาตีขึ้นเลยเขาไม่ฟิวชั่น นะครับก็จะเป็น เห็นนะ อย่างเช่นแหวนพวกนี้ครับพวกแหวนน้ำแข็ง 200,000 ปีอย่างเงี้ย นะครับเขานำมาตีซึ่งมันสัมพันธ์กับตอนนี้เซิร์ฟนอกเนี่ยมันไม่มีให้แลกครับนั่นแปลว่าถ้าสมมติคุณยอมนำไปฟิวชั่นอ่ะเท่ากับคุณเสียวงนั้นไปเลยอะครับเข้าใจปะ เพื่อตีเอาปีอะ เพื่อฟิวชั่นเอาปีให้กับตัวนั้นๆนะครับเพราะว่าระบบฟิวชั่นเนี่ย
我已率先摘取神器。
มันทำมารองรับ การตีแหวนที่ ช่วยล่นระยะ เนี่ยนะหมดฟิวชั่น นี่ครับไม่ใช่นี่อยู่ไหนวะ อ๋ออันนี้ อ๋อต้องเป็นที่แหวนพิเศษ นี่ครับเห็นไหมมันจะขึ้นอยู่ครับว่าคุณสามารถนำไปฟิวชั่นในตอนไหนได้บ้าง คุณสามารถนำวงนี้ไปฟิวชั่นตอนแหวนมดเนี่ย 60,000 ปี เฮ้ย 600,000 ปี 800,000 ปี อะไรเงี้ยเห็นปะ มันจะฟิวชั่นได้ครับมันต้องรอมาจริงๆอ่ะเพราะว่าอาจารย์บอกแค่คร่าวๆนะครับเพราะว่าเงื่อนไขการใช้เนี่ยมันหลากหลายแต่ว่าแหวนหลักๆเนี่ยที่คุณต้องมีเนี่ย คุณต้องขึ้น 200,000 ปีก่อนเหมือนระบบฟิวชั่นที่เราเคยเห็นกันนั่นแหละ มันจะสามารถกดฟิวชั่นเพื่อผสมอีกชิ้นนึงเข้ามาได้นะครับ อันนี้ก็จะพยายามรวบรวมข้อมูลมาให้ มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับแต่ว่าทางลัดอันนี้จะไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะเดี๋ยวเกริ่นท้ายที่สุดเลยแล้วกัน ทางลัดในการทำแหวนล้านปี นะครับซึ่งในเซิร์ฟนอกเหมือนจะมีประเด็นในเรื่อง ของการทำ bug กัน เยอะมากนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่า เสี่ยงโดนแบนอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับก็คือการนำแหวนป่อง 400,000 เนี่ย บวกแหวนมด 400,000 มันก็จะกลายเป็น 800,000 เลย อันนี้จะไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นวิธีที่ทำได้หรือเปล่านะครับก็คือเราทำแหวนมดเนี่ยขึ้น 400,000 ปีไปก่อนเลยนะครับ ทำมดขึ้น 400,000 ปีก็คือคุณใช้มด 200,000 นะครับบวกแหวนป่อง 200,000 คุณก็จะได้ 400,000 แต่ว่าคุณเนี่ยไปเตรียมแหวนป่องเนี่ยรอ 400,000 ไว้เลย และนำ2วงนี้มาฟิวชั่นกันไม่แน่ใจว่าต้องเป็นป่องเขียวหรือเปล่านะครับหรือว่าป่องดั้งเดิมได้ ก็จะกลายเป็น 800,000 นะครับไม่ต้องอัพขั้นนะครับมันเป็นระบบที่ จันมองว่ามันเป็นทางลัดที่โดดมากๆครับเนี่ยมันเอา 400,000 อะแต่ว่าเป็นพวกแหวนป่องนะครับ ไปบวกกับไอเนี้ย 400,000 ก็กลายเป็น 800,000 เพราะว่าปีมันบวกกันครับเสร็จแล้วเนี่ย วิธีการทำจาก 800,000 ไปถึงล้านปีก็อย่างที่บอกไปครับก็คงใช้แหวนอีกประมาณสัก30วงสำหรับแหวนป่อง ปอกแหวนมดนะครับ หรือไม่ก็นำ 800,000 ไปฟิวชั่นกับ 200,000 ที่เป็นแหวนป่องอย่างที่เป็น ประเด็นอยู่นะครับซึ่งวิธีการนี้ ไม่แน่ใจว่าทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่า จารย์ไม่แน่ใจจริงๆนะ ว่ามันทำไปแล้วมันจะผิดกฎอะไรไหมอะแต่ว่ามันเป็นระบบที่ ไม่แน่ใจว่ามันบั๊กจริงๆหรือเปล่าถ้าไม่บั๊กเนี่ย ก็แค่เตรียมปล่อง 400,000 ไว้รอแหวนมดก็ทำก็เตรียมไว้สัก50 50 40 50 วง ประมาณนั้นนะครับต้องรอเข้าจริงๆก่อนอะมันถึงจะเห็นนะครับโอ้คลิปนี้นานมาก นั่งฟังกันเพลินๆไปแล้วกันนะครับ อ่ะวิธีการดูที่เขาทำกันนะครับ คนนี้ไม่ฟิวชั่นเลยเนี่ย เดี๋ยวแอบส่องก่อนว่ามีใครฟิวชั่นหรือเปล่าโหคนนี้ นี่อ๋อสามารถนำอันนี้ไปฟิวชั่นกับ อันเนี้ย400,000ให้กลายเป็น500,000ได้เห็นปะ มันบอกอยู่ครับ มันบอกอยู่ คุณสามารถนำไปฟิวชั่นได้นะเนี่ยคุณยอมเสียแหวนป่องอันเนี้ยแหวนป่องเขียวอะ400,000 ปี เพื่อทำอันเนี้ยเป็น500,000 ปีแต่ว่าคุณจะเสียแหวนเดิมไป ซึ่งตอนเนี้ยเซิร์ฟจีนเขาเอาแหวนพวกแหวนอันเนี้ยออก การหาในตอนหลังอาจจะยากก็ได้หรือถ้าใครรวยๆสุลต่านนะเตรียมอันเนี้ยไว้รอ เห็นปะมันจะบอกอยู่ครับคุณนำอันเนี้ย400,000ไปบวกกับเขาเนี่ยคุณก็จะได้ปีเพิ่มขึ้นเป็น500,000ให้เขานะ เห็นไหม มันมีวิธีครับมันมีวิธีการโดดการไอ้นั่นอยู่นะครับซึ่งมันจะช่วยประหยัดเวลา ประหยัดของแต่ว่าอาจจะต้องเตรียมของแบบเตรียมของไว้รอหน่อยนะครับแต่ 800,000 ฟิวชั่นไม่ได้ด้วยนะครับ ไม่ให้ฟิวชั่นด้วย เดือดเดือด 500,000โอ้โหอยากมีอย่างเขาบ้างเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงบ้างครับสำหรับคำแนะนำทางด้านของแหวนที่ตอนนี้เนี่ยถูกนำมาเล่นมาใช้กัน ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัวทางด้านของ แหวนล้านปีเนี่ยเป็นแหวน signature ที่เพิ่งเข้ามานะครับขั้นแรกเนี่ยเราเตรียมพวกแหวนเก่าๆไว้ก่อนเลยตอนนี้เนี่ยอาจารย์คิดไว้เหมือนกันว่าในเซิร์ฟไทยนะอาจารย์อาจจะแบบ ต้องการทำแหวนเขียวแหวนป่องเขียวอะเพิ่ม สำหรับเอาไว้ฟิวชั่น นะครับซึ่งอาจารย์ไม่อยากเสียแหวนดั้งเดิมอะ ซึ่งเราทำใช้เวลาทำนานอะ ซึ่งถ้าทำ2วงแล้วนำมันไปฟิวชั่น มันก็คุ้มกว่า การทำแหวนมดเฉยๆถ้าแบบสมมติเราลองเห็นที่เขาทำกัน มันก็ประหยัดกว่าที่อาจารย์เห็นนะเขาก็เอา แหวนมดอะ200,000บวกแหวนเนี้ย200,000แล้วก็บวกแหวนเนี้ยอีก400,000เป็น800,000แล้วก็บวกแหวนเนี้ย200,000แล้วก็บวกแหวนอันเนี้ย200,000กลายเป็น1ล้านปี ก็ลองดูกันครับเข้าจริงๆก็น่าจะเห็นแต่เก็บเพชรเอาไว้รอเพราะว่ามันต้องจุดพลุรู้สึกว่าจะไม่มีกล่องขายนะถ้าจะไม่ผิดมันจะไม่มีกล่องขายคุณต้องจุดพลุเท่านั้นต้องใช้เพชรเท่านั้นครับในตอนนั้นเนี่ยเพชรสะพัดแน่นอนเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมครบรอบ2ปี กูรัก have fun นะครับขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนพูดผิดพลาดไม่สมบูรณ์ประการใดตรงส่วนไหนเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ